สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2563 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายไพบูลย์ ลิมปพยอม อดีตผู้อำนวยการองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย วันนี้เวลา 17:42 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายไพบูลย์ ลิมปพยอม ณ เมรุวัดธาตุทอง เขตวัฒนา ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคก้านสมองเสื่อม เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2563 สิริอายุ 79 ปี นายไพบูลย์ ลิมปพยอมเป็นบุตรนายพิพัฒน์กับนางเหมสิริ ลิมปพยอม เกิดเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2484 ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช หลังสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ศึกษาต่อระดับปริญญาโท ที่มหาวิทยาลัยอิลลินอยส์ สหรัฐอเมริกา ด้วยทุนมูลนิธิฟูลไบรท์และปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยไอโอวาสเตท สหรัฐอเมริกา ด้วยทุนของมหาวิทยาลัย เริ่มทำงานเป็นพนักงานองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยตั้งแต่ปี 2505 และมีความก้าวหน้าในหน้าที่ ได้ดำรงตำแหน่งสำคัญอาทิ ผู้อำนวยการฝ่ายดำเนินการและฝ่ายบริหารผู้ใช้โทรศัพท์ ผู้อำนวยการองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย โดยมีผลงานคือการริเริ่มขยายโทรศัพท์สาธารณะอย่างทั่วถึงทุกตำบลและอำเภอของประเทศ การติดตั้งและขยายเครือข่ายโทรคมนาคมทั้งบนดินตามเส้นทางรถไฟ และการวางเคเบิลใต้น้ำ รวมถึงได้ถวายงานพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในด้านโทรคมนาคม และปฏิบัติงานสนองพระราชปณิธานในการพัฒนาการโทรคมนาคมของชาติ โดยเฉพาะการขยายโทรศัพท์ในท้องถิ่นห่างไกลเพื่อการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมมานานกว่า 40 ปีซึ่งได้สละเงินเดือนที่ทำงานกับมูลนิธิทางไกลผ่านดาวเทียม สมทบกองทุนมูลนิธิทางไกลผ่านดาวเทียมทั้งหมด นอกจากนี้ยังดำรงตำแหน่งทางการเมืองอาทิ เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และสมาชิกวุฒิสภา นายไพบูลย์เป็นผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา มีจิตศรัทธาบริจาคทรัพย์เพื่อทำบุญ และจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือพระสงฆ์อาพาธที่โรงพยาบาลสงฆ์ ซึ่งในปี 2542 ได้รับเลือกให้เป็นพ่อตัวอย่าง ด้านชีวิตครอบครัว สมรสกับนางพรนิภา สกุลเดิมพิพัฒนกุล อดีตปลัดกระทรวงศึกษาธิการ มีบุตรธิดา 3 คน
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ประจำปีการศึกษา 2562 เป็นวันสุดท้าย วันนี้เวลา 15:58 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ประจำปีการศึกษา 2562 เป็นวันสุดท้ายณศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โอกาสนี้พระราชทานโล่เกียรติยศแก่บุคคลที่ได้รับรางวัลอนุสรณ์สงขลานครินทร์ประจำปี 2563 จำนวน 1 คน อาจารย์ดีเด่นของกองทุนเอกินเหล่าเกียรเส้นอนุสรณ์ประจำปี 2563 จำนวน 1 คน และอาจารย์ตัวอย่างดีเด่นจำนวน 3 คน แล้วพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี จากวิทยาเขตหาดใหญ่ และวิทยาเขตปัตตานี ในคณะต่างๆ อาทิ คณะทรัพยากรธรรมชาติ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะเภสัชศาสตร์ คณะอุตสาหกรรมเกษตร คณะวิศวกรรมศาสตร์ และคณะนิติศาสตร์ รวม 1,728 คน ในการนี้พระราชทานพระโอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานแก่บัณฑิตความว่า เมื่อ2 วันที่ผ่านมาข้าพเจ้าได้กล่าวแก่บัณฑิตในที่ประชุมนี้ว่า บัณฑิตเป็นกำลังสำคัญในการสร้างความเจริญมั่นคงให้แก่ชาติบ้านเมือง ทุกคนจึงต้องหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ฝึกฝนความคิดวิจารณญาณให้ถูกต้อง และอบรมจิตใจให้ยึดมั่นในคุณธรรมอยู่เสมอ จะได้นำความรู้ไปปฏิบัติและใช้ให้สำเร็จผล เป็นประโยชน์เป็นความเจริญมั่นคงได้อย่างแท้จริง ในวันนี้ใครจะกล่าวเพิ่มเติมแก่ท่านทั้งหลายว่า ประเทศของเรายังต้องการบุคลากรที่ถึงพร้อม ทั้งในด้านความรู้ ความคิดและจิตใจ มาช่วยกันสร้างสรรค์ประโยชน์ และความเจริญมั่นคงอีกมาก บัณฑิตทั้งหลายในฐานะที่เป็นผู้มีความรู้สูง และมีความคิดจิตใจที่พัฒนามาดีแล้ว จึงควรจะได้ตั้งตัวตั้งใจให้มั่นคง ที่จะร่วมมือกับทุกคนทุกฝ่าย ปฏิบัติงานสร้างสรรค์ประโยชน์ให้แก่ชาติบ้านเมือง โดยยึดมั่นในพระราชปณิธานของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกที่ว่า ขอให้ถือผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งถ้าแต่ละคนทำได้ดังนี้ชาติบ้านเมืองของเราก็จะมีความเจริญก้าวหน้าและประชาชนทุกคนในชาติก็จะมีแต่ความผาสุกร่มเย็น
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะวันนี้คุณกมลวรรณสุนทรธรรมและดิฉันธนสรอมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ